สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเบิร์ดพาหลอนนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องหลอนๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันครับ เป็นประสบการณ์จากผมเองเลย ที่ผมไปเคยพบเจอกับเรื่องราวหลอนๆมา ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะหลอนกับผมหรือเปล่า หรือใครที่ได้รับฟังเคยเกิดเหตุการณ์ที่ใกล้เคียงกับผม สามารถถ่ายทอดและส่งเรื่องราวมาให้ผมได้นะครับ ก่อนอื่นเลยผมอยากถามทุกคนว่า ใครเคยมีช่วงเวลาชีวิตที่แย่หรือตกต่ำแบบสุดๆบ้างครับ แล้วเราเลือกที่จะหาวิธีแก้ไข หรือหาที่พึ่งแบบไหนกันบ้างครับ ในทางศาสนาของเราที่พึ่งอย่างเดียวก็คือการเข้าวัด หรือการไปสะเดาะเคราะห์ ไปนั่งสมาธิ หรือว่าไปตามที่เราที่รู้สึกว่าสบายใจ ส่วนผมครับ มันมีช่วงเวลาหนึ่งที่ย่ำแย่มากๆ และผมเลือกที่จะลองไปนั่งกรรมฐานดูจากการแนะนำของรุ่นพี่ครับ แล้วการกรรมฐานในครั้งนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของความหลอนของผมที่ผมได้ไปประสบพบเจอมาครับ เรื่องมันเริ่มจากย้อนไปเมื่อ10 กว่าปีครับทุกคน ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมกำลังทำงานเกี่ยวกับการเล่นดนตรีกลางคืนครับ ในยุคนั้นงานดนตรีกลางคืน มันเป็นช่วงที่ย่ำแย่ ใครมีงานเยอะก็ถือว่าโชคดีมากๆ ส่วนผมไม่ใช่เป็นคนที่โชคดีในตอนนั้น เพราะว่างานผมน้อยมากๆ ทั้งค่ารถ ค่าเช่าห้อง ค่าใช้จ่ายต่างๆ มันเริ่มจะไม่พอใช้จ่าย มันส่งผมทำให้ผมเครียดมากๆในช่วงนั้น ด้วยความเบื่อผมก็เลยตัดสินใจไปเดินห้างห้างหนึ่งในรังสิตครับ เดินไปเดินมาเรื่อยๆ ด้วยความเบื่อไม่ได้คิดที่จะไปซื้ออะไรหรอกครับ เดินเพื่อทอดอารมณ์ให้มันเผื่อจะมีอะไรทำให้เราสบายใจขึ้นบ้าง จนกระทั่งไปเจอรุ่นพี่คนหนึ่ง ที่เคยอยู่วงเดียวกันครับ เขาเคยเล่นเบสวงเดียวกับผม เขาก็เรียกผมเข้าไปนั่งรับประทานอาหารด้วย กับแฟนของเขา ซึ่งตอนนั้นผมเรียกเขาเจ๊ ผมขออนุญาตสมมติชื่อพี่คนที่เล่นเบสคนนั้นชื่อว่าพี่เบสเลยแล้วกันนะครับ พี่เบสเรียกผมเข้าไปนั่งรับประทานอาหารด้วย เพราะว่าไม่ได้เจอกันมาตั้งนาน ก็นั่งพูดคุยกันสารทุกข์สุขดิบต่างๆนานา จนกระทั่งเขาก็ถามผมว่า เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ งานเป็นยังไงบ้าง ผมก็ตอบได้อย่างไม่คิดเลยครับ ว่าช่วงนี้แย่มากๆเลยครับพี่ ไม่รู้จะทำยังไงดี พี่พอจะแนะนำอะไรผมได้ไหมครับ พี่เบสกับเจ๊เขาแนะนำผมว่า พี่ได้ไปนั่งกรรมฐานในวัดสถานที่หนึ่ง ที่อยู่ต่างจังหวัด น่าจะบอกจังหวัดได้ครับ เป็นจังหวัดพิจิตรครับผม แต่ชื่อนี้คงต้องสงวนไว้ก่อนนะครับ ชื่อวัด พี่เบสบอกว่าพี่กับแฟนอะไปนั่งกรรมฐานที่นี่มา แล้วชีวิตมันดีขึ้น เบิร์ดสนใจจะไปนั่งกรรมฐานกับพี่ไหม ที่วัดป่า ผมก็นั่งอ้ำอึ้งอยู่พักหนึ่งเพราะว่าผมไม่ได้เป็นสายบุญหรือว่าเป็นสายที่จะต้อง มานั่งกรรมฐานหรืออะไรครับแต่พอพี่เขาบอกว่า มีการระเบิดยานด้วยนะผมก็หันมามองพี่เขาเลย ระเบิดยานคืออะไรครับพี่พี่เขาก็บอกว่า เป็นลักษณะคล้ายๆกับการเข้าทรงทำให้เรามีร่างที่เข้ามาแฝง ประมาณนั้น ผมด้วยความไม่เชื่อในตอนนั้น ผมก็รับปากไปทันทีเลยว่าผมสนใจครับพี่ สนใจเพราะคำว่าเข้าทรงแท้ๆเลย ต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นผมไม่ได้เชื่อเรื่องเข้าทรงมากนัก ออกไปทางท้าทายเลยด้วยซ้ำ ผมก็เลยอยากจะไปลองว่ามันเป็นยังไงพวกเราก็นัดวันกันที่จะเดินทางไปจังหวัดพิจิตร เป็นวัดป่าแห่งหนึ่งครับทุกคนเราก็เดินทางกันไปจนถึงวัด วัดป่าไม่มีไฟ มีพระอยู่ไม่กี่รูป ผมก็ไม่ได้สงสัยอะไรครับ เพราะว่ามันยังตอนกลางวันอยู่ขั้นตอนแรกในการกรรมฐานเราต้องเปลี่ยนชุดกันก่อน เราก็ต้องไปเปลี่ยนชุดสีขาวแล้วก็เข้าไปนั่งในศาลาแห่งหนึ่งครับมีพระรูปหนึ่ง จะเป็นการสอนนั่งกรรมฐานครับ เขาบอกว่าเราต้องฝึกกันก่อนนะ เราต้องมานั่งฝึกกันก่อนผมจะเริ่มเป็นขั้นตอนแรกเลยแล้วกันนะครับ ขั้นตอนแรก มาฝึกนั่งสมาธิกันก่อนในศาลา1ชั่วโมงครับพอนั่งเสร็จแล้ว ขั้นตอนที่2คือ ไปเดินจงกรมอีก1ชั่วโมงครับ พอเราทำ2อย่างนี้เสร็จแล้วไปถึงขั้นตอนที่3ตอนนั้นก็น่าจะประมาณ4โมงเย็นครับเป็นการระเบิดยานครับทุกคน เป็นการระเบิดยานก็คืออย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนแรก คือการเข้าทรงเนี่ยแหละครับ ผมก็ได้ไปนั่ง ในท่าน้ำ ที่อยู่บริเวณวัดครับเหมือนจะเป็นบ่อบึงขนาดใหญ่ แล้วก็จะมีลานให้พวกเราได้ไปนั่งกันครับผมก็ได้มองไปรอบๆมันก็จะมีผู้คน ที่ทำสำเร็จแล้ว แล้วก็ทำไม่สำเร็จมายืนดูชุดพวกเรา ที่มีอยู่ 4-5 คนมานั่งกรรมฐานครับ เหมือนจะประมาณว่า มาให้กำลังใจแหละครับ พอถึงขั้นตอนผมก็ไปนั่ง นั่งไป พระอาจารย์ก็บอกว่าให้พูดคำว่าหนอ หนอออกมาเรื่อยๆซึ่งผมก็ไม่เข้าใจหรอกครับว่าคำว่าหนอ มันคืออะไร ผมก็ท่องไปตามพระอาจารย์บอก ในขณะที่ผมท่องไปเรื่อยๆครับทุกคน ร่างกายของผม มันมีปฏิกิริยาครับ แขนด้านซ้ายของผมและแขนด้านขวา มันขยับขึ้นมา ซึ่งผมคิดในใจว่า มันเกิดอะไรขึ้น ผมก็พยายามยื้อไว้ เพื่อที่จะไม่ให้มันขึ้นมาในใจคิดว่า ถ้ามันขึ้นมาแล้วเราลำ มันจะดูน่าอายมากๆผมก็เลยยื้อมันไว้ยื้อมันไว้ แขนมันก็ขึ้นมาสุดได้แค่หัวไหล่ครับทุกคนพอมันขึ้นมาสุดหัวไหล่ผมได้ยินพระอาจารย์บอกว่า ให้ท่องหนอหนอหนอเร็วขึ้น ผมก็ท่องเร็วขึ้นเร็วขึ้น จนร่างกายของผม มันเริ่มควบคุมไม่ได้ครับ แขนของผมก็ยกขึ้นมาในระดับหัวจนผมหงายหลังลงไปครับผมลืมบอกไปครับว่าในขณะที่ผมท่องหนอหนอหนออยู่อะมีคนรอบๆที่ไม่ได้มานั่งอะครับเข้ามาลุมผม แล้วพูดว่าหนอหนอหนอใส่หูทั้งสองข้างผมครับด้วยน้ำเสียงที่มันดังมากๆเลยครับผมก็ไม่เข้าใจหรอกครับ ว่าต้องทำเพื่ออะไรสักพักหนึ่งผมก็หงายหลังลงไป หงายหลังลงไปนอนครับผมรู้สึกว่าแขนผมชามากๆผมไม่เข้าใจกับปรากฏการณ์ที่มันขึ้นกับร่างกายของผม ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเพียงเราแค่ท่องหนอหนอหนอผมก็บอกพี่เบสว่าพี่แขนผมชาครับผมยกไม่ขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นกับผมพี่เขาก็บอกว่าทำใจเย็นๆทำใจเย็นๆเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆดีขึ้น ในขณะที่ผมคุยกับพี่เบสอ่ะ ผมได้ยินพระอาจารย์พูดมาว่า คนที่มาแบบที่ไม่ได้ตั้งใจจะมาหรือมาเพราะลองของอ่ะ ก็รู้แล้วนะ ว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นจริงหรือว่าไม่เกิดขึ้นจริงผมก็เอ๊ะเขาพูดถึงผมหรือเปล่า เพราะว่า ผมตั้งใจมานี่ ผมไม่ได้จะมานั่งกรรมฐานแบบจริงจังหรอกครับ ผมอยากจะมาลอง ว่ามันเข้าทรงได้จริงๆหรือ แต่สิ่งที่เกิดขึ้น ผมก็คิดว่ามันน่าจะเกิดจากปฏิกิริยาทางร่างกายมากกว่าที่จะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาสิงผมครับแล้วเราก็จบตรงนั้นไปครับ ถือว่าผมผ่านในด่านนี้ครับผมก็ไปฐานต่อไปครับ ในขณะที่ผมกำลังจะเดินไปฐานต่อไปอ่ะ ก็จะมีคนที่อยู่ที่นั่นเอาป้ายชื่อมาคล้องคอผมครับ ชื่อที่ผมได้นั้นคือชื่อแม่นุ่นผมก็ไม่เข้าใจผมก็ถามพี่เขาว่า มันคืออะไรครับแม่นุ่น พี่เขาบอกว่า มันเป็นของฐานต่อไปครับ ผมก็ไม่ได้ถามไม่ได้สงสัยอะไรผมคิดว่า มันจบพิธีแล้วผมก็ไปนั่งรอในพื้นที่ที่เขาได้เตรียมไว้ ก็นั่งพูดคุยกับทุกคนที่อยู่บริเวณนั้นผมก็เลยถามคนที่อยู่ข้างๆว่าเราจะมีฐานต่อไปอีกหรอครับเขาบอกว่าใช่ เป็นการไปเด็ดดอกไม้ประมาณ 2 ทุ่มเด็ดดอกไม้ ผมก็คิดในใจมันคืออะไร 2 ทุ่มเราจะไปเด็ดดอกไม้เราจะเห็นกันเหรอ ผมคิดอย่างนั้นจริงๆแต่พอนั่งไปได้สักพักหนึ่งผมก็สงสัย เลยถามไปว่าเด็ดดอกไม้มันคืออะไรครับพี่ มันมีดอกไม้ให้เราเก็บเหรอครับกลางคืน เขาบอกว่าไม่ใช่ มันคือการไปนั่งกับหลุมศพที่มีศพอยู่ ในป่าช้าโอ้โห ผมพูดไม่ถูกเลยครับผมนั่งอึ้งแล้วพูดกับพี่เขาว่า พี่ ผมไม่ไป ผมกลัวผีพี่ก็บอกว่า ไม่มีอะไรหรอกน้องเขามาฝึกจิตเราตอนนั้น ยังไงผมก็จะไม่เข้าไปครับ จนกระทั่งพี่เบสเข้ามาคุยกับผมว่าพี่เคยเข้านั่งแล้วไม่มีอะไรหรอกเบิร์ตผมก็เลยถามเขาว่า เอาแล้วพี่นั่งแล้วแล้วพี่มานั่งอีกทำไมครับเนี่ยอ๋อ พี่นั่งครั้งที่แล้วแล้วมันไม่ผ่านพี่เลยต้องมานั่งใหม่อีกทำไมมันไม่ผ่านล่ะพี่ เอานะเอานะ เดี๋ยวเบิร์ตลองเข้าไปกับพี่นี่แหละผมก็ไม่ได้สนใจอะไรอุ่นใจว่ามีพี่เบสไปด้วยครับถึงเวลา 2 ทุ่มพระอาจารย์ก็มาตามให้เราเข้าไปในป่าช้าครับซึ่งป่าช้าในวัดป่านั้น ต้องเดินเข้าไปในป่าค่อนข้างลึกครับเป็นป่าช้าที่แบบฝังครับไม่ได้เผา ผมก็เดินไปจนถึงสถานที่ที่ผมต้องนั่งจุดตรงนั้นจุดที่ผมต้องนั่งมีเพียงแค่หลังคาและโดยรอบล้อมไปด้วยโลงศพแล้วมีกฎปักอยู่ตรงกลางครับซึ่งผมน่ะจะต้องเข้าไปนั่งในกฎเพียงคนเดียวครับ2 ชั่วโมงผมก็มองหน้าพี่เบสพี่เบสพี่ไม่ได้นั่งกับผมหรอพี่บอกว่าเปล่าพี่อยู่จุดนู้นพี่ต้องเดินไปอีก50 เมตร พี่ต้องนั่งคนเดียวเหมือนกันและเราก็ต้องนั่งคนเดียวด้วยผมก็ฮะผมต้องนั่งคนเดียวเหรอเนี่ยในใจผมสั่นสั่นเหมือนโทรศัพท์สั่นแต่ไม่ได้เปิดเสียงครับไม่รู้มันมาถึงขนาดนี้แล้วผมต้องนั่งแล้วล่ะครับหลังจากนั้นผมก็เดินแยกกับพี่เขาไป ไปนั่งในจุดที่ผมต้องนั่งครับทุกคนผมขออธิบายตรงจุดที่ผมนั่งก่อนข้างซ้ายผมเป็นโลงศพเทินกัน2โลงข้างขวาเป็นโลงศพเทินกัน2โลงครับในส่วนข้างหน้า เป็นหลุมศพที่ถูกฝังไว้และถูกปิดฝาไว้อยู่นี่คือสิ่งที่ผมเห็นและผมก็นั่งอยู่ในกฎ ซึ่งเป็นมุ้งพระอาจารย์บอกว่าท่าน เดี๋ยวเราจะเปิดโลงแล้วท่านต้องมาดูหน้าแม่นุ่นนะอ๋อผมก็เลยรู้เลยว่าป้ายชื่อของผมชื่อแม่นุ่น นั่นคือศพที่นอนอยู่ข้างหน้าผมครับนั่นคือแม่นุ่นพระอาจารย์บอกว่าเราต้องลุกมาดูนะผมก็บอกพระอาจารย์ว่า ผมไม่ดูได้ไหมครับ ไม่ได้ ท่านต้องมาดูครับเพื่อที่จะได้รู้ว่า นี่คือศพจริงๆนะผมต้องลุกไปดูครับเพราะว่าเขาบังคับหลังจากที่ผมดูเสร็จครับทุกคน ผมก็มานั่งในกฎ พระอาจารย์บอกว่าข้อห้ามอย่างเดียวเลยคืออย่าลืมตามานะ เพราะว่าถ้าลืมตาขึ้นมาถ้าเกิดเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นเราจะเตลิดพอเตลิดแล้วในป่ามันมืด เราจะหลงป่าเป็นอันตรายโอเคครับพระอาจารย์ผมจะไม่ลืมตาในขณะที่เราหลับตาเราก็ต้องสวดมนต์ไปด้วยนะจะสวดอะไรก็แล้วแต่ท่านเลยที่มันทำให้จิตเรานิ่ง ผมคิดในใจ ต่อให้สวดบทอะไรจิตผมก็ไม่นิ่งหรอกครับเวลานั้นเพราะคนกลัวผีต้องมานั่งกับศพ2 ต่อ 2 ตอน 2 ทุ่มเวลา2 ชั่วโมงครับหลังจากนั้นพระอาจารย์และคนที่มาส่งก็ค่อยๆเดินออกไปจากกฎที่ผมนั่งนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมคิดมาตลอดเลยว่า ผมไปทำไมที่นั่นเอาเถอะครับตอนนั้นผมนั่งแล้วผมหลับตา แล้วท่องอะไรผมจำไม่ได้จริงๆตอนนั้นมันนานมากแล้วแต่ผมหลับตาผมไม่ลืมตาเลยประมาณได้สัก5 นาทีได้ครับทุกคนเสียงที่ผมได้ยินเลยอย่างแรกเลยครับคือเสียงฝีเท้า ที่เดินอยู่รอบๆบริเวณที่ผมนั่งอยู่ครับพระอาจารย์คงยังไปไม่หมดคงยังเดินไปกันยังไม่ครบผมก็คิดอย่างนั้นเพื่อให้ผมได้สบายใจหลังจากนั้นผ่านไปสักแป๊บหลังจากนั้นคิดว่าน่าจะประมาณสัก10 นาทีครับเสียงฝาโลงที่ถูกเปิดไว้ข้างหน้าผม มันปิดครับมันปิดตึงแรก ก็เข้าใจได้ อาจจะล่วงแต่มันมีตึ้งที่2ตึ้งที่3และตึ้งที่4ครับ มันปิดรัวๆกัน4 ครั้งครับผมก็นั่งสวดนั่งสวดแล้วก็คิดในใจไปด้วยว่า ผมกลัวแล้วผมกลัวแล้ว ผมกลัวมากๆเลยครับตอนนั้นผมกลัวผีมาก ในขณะเดียวกันครับที่ผมกำลังกลัวอยู่นั้นอ่ะไอ้โลงที่อยู่ข้างซ้ายผมอะครับมันมีเสียงเคาะจากในโลงครับทุกคนไม่ถึง2 วิครับทางขวาก็เคาะบ้างตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่บีบหัวใจสุดๆเลยครับ ผมนั่งแบบเมื่อไหร่จะจบเมื่อไหร่จะครบเวลาสักทีตอนนั้นผมรู้อย่างเดียวว่าผมไม่ได้สวดอะไรแล้วแต่ผมหลับตาแล้วก็นั่งคุดคู้อะครับ เพราะความกลัว นั่งไปได้สักอีกแป๊บหนึ่งครับผมรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่าง มันมาสัมผัสที่หลังผมครับแล้วมันทำให้ผมสะดุ้งขึ้นมามันลักษณะเหมือนมีคนมาสะกิดข้างหลังผม พอผมสะดุ้งขึ้นมาผมก็คิดว่าเป็นพระอาจารย์มาสะกิดหรือว่ามารับแล้วแต่ก็ยังครับยังไม่มีเสียงอะไรตอบกลับมาว่ามีใครมารับผมก็คิดในใจว่า แล้วใครสะกิดผมอะ เป็นการสะกิด1 ครั้งครับหรืออาจจะมาสะกิดให้เรานั่งตัวตรงๆหรือตอนนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผ่านไปจนครบ2 ชั่วโมงครับทุกคนสิ่งที่ผมเจอในจุดนั้นมีประมาณที่ผมได้เล่าครับพระอาจารย์ก็มารับกับ คนอื่นๆที่เคยผ่านแล้วมารับผมผมก็มองไปที่อย่างแรกเลยครับผมก็มองไปที่โลงศพก่อนเลย ข้างหน้าผมว่ามันจะถูกปิดอยู่หรือเปล่าเพราะมันปิดไปถึง4 ครั้งครับปรากฏว่าฝาโลงมันยังเปิดอยู่ครับมันเปิดได้ยังไงเพราะว่ามันถูกปิดไปถึง4 ครั้งแล้วนั่นก็คือทำให้ผมสงสัยครับ ผมก็เดินตามพระอาจารย์กลับมาสถานที่รับรองครับ เพื่อทำฐานต่อไปซึ่งผมก็ไม่รู้ครับว่ามันจะมีฐานต่อไปอีกผมก็ปฏิเสธอีกครับว่าผมจะไม่ไปแล้วครับเพราะว่าผมไม่ไหวมากกับสิ่งที่ผมเจอมามันเป็นครั้งแรกของผมที่ผมได้สัมผัสกับคำว่าวิญญาณนะครับ ในตอนนั้นผมคิดว่าเป็นผีนะครับผมก็ปฏิเสธผมก็ถามพระอาจารย์ว่า ไปไหนอีกครับพระอาจารย์พระอาจารย์บอกว่า เราต้องไปเอาเหรียญพระที่อยู่ห่างจากจุดตรงนั้นประมาณ50กว่าเมตรเข้าไปในป่าเพียงคนเดียวผมก็ถามพระอาจารย์อีกแล้วเหรอครับผมไม่ไปได้ไหมครับพระอาจารย์ก็บอกว่าได้เราไม่ไปก็ได้แต่เรามาถึงขนาดนี้แล้ว เพียงด่านสุดท้ายเราจะจบแบบนี้จริงๆเหรอผมก็นั่งคิดสักแป๊บหนึ่ง รวบรวมความกล้าที่มีอยู่ประมาณ 0.25% ตัดสินใจไปต่อครับทุกคน ผมบอกพระอาจารย์ว่าผมขอไปต่อด่านสุดท้ายครับอ่ะ ไฟฉายท่าน1อัน ผมบอกว่าผมขออีกอันหนึ่งได้ไหม ผมอยากให้มันสว่างครับเขาก็ให้ผมมาอีกอันหนึ่งเป็นไฟฉาย2อันครับ ผมเดินเข้าไปตามทางที่พระอาจารย์บอกมันจะเป็นเชือกให้เราได้เดินตามเชือกไปครับจนกระทั่งผมไปถึงจุดคล้ายๆที่จะเป็นศาลาครับผมเห็นไกลๆแล้วผมก็เลยเดินเข้าไปเดินเข้าไปจนถึงจุดที่ผมจะต้องนั่งแล้วนั่งสวดที่ป้ายก่อนที่ผมจะไปเอาเหรียญครับทุกคนสิ่งที่อยู่ข้างหน้าผมมันคือโลงแก้วครับและมันมีศพอยู่ในนั้นและสิ่งที่ผมจะต้องทำภารกิจนี้คือ เอามือล้วงเข้าไปในโลงศพ เพราะว่าในโลงศพ มีหม้อดินใส่เหรียญไว้อยู่ครับเป็นเหรียญพระกลมๆถึงจุดนั้นแล้วเหมือนมันไม่ค่อยได้กลัวแล้วครับผมเดินไปเปิดฝาโลง เอามือล้วงลงไปครับแต่ขณะที่ผมล้วงอ่ะผมก็หลับตาเพราะผมกลัวตอนแรกดูเหมือนจะไม่กลัวครับแต่พอถึงเวลาที่จะต้องหยิบจริงๆแล้วผมกลัวเลยหลับตาแล้วก็ล้วงไปครับ มันไม่ลงหม้อครับทุกคนเพราะว่าโลงมันสูง แล้วตอนที่เราหลับตานั้นน่ะมันพลาด มันก็ไปจับตัวโดนตัวศพผมก็รู้สึกว่านี่ไม่ใช่หม้อมันเลยจำเป็นต้องลืมตาแล้วต้องหยิบให้ถูกถ้าไม่ลืมตาหยิบยังไงก็หยิบไม่โดนไม่เข้าหม้อครับ จนกระทั่งผมต้องลืมตาแล้วก็ล้วงไปหยิบเหรียญที่อยู่ในหม้อแต่มันเป็นสายตาที่ใกล้ชิดกับศพสุดๆเลยครับทุกคน น่ากลัวมากเลยครับ ผมก็หยิบเหรียญได้แล้วก็ปิดฝาโลง หลังจากนั้นผมก็สวดอย่างที่พระอาจารย์บอก แล้วก็กลับครับผมก็เดินกลับเดินกลับแต่สิ่งที่ผมสัมผัสได้เลยขณะที่ผมเดินกลับผมรู้สึกว่ามีคนเดินตามหลังผมมาค่อนข้างเยอะแต่พระอาจารย์บอกว่า อย่าหันหลังกลับไปดูนะถ้าได้ยินเสียงอะไรแน่นอนครับผมไม่หัน ผมไม่กล้าหัน ผมก็รีบจำเดินกลับมาที่รับรองครับ นั่นคือผม จบภารกิจทั้งหมดที่ผมได้ทำมาในวันนั้นครับ นี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผมไปนั่งกรรมฐาน ผมไม่แน่ใจในตอนนั้นเขาเรียกกรรมฐานหรือเปล่าหรือเขาเรียกปงอสุภักหรือ ไม่แน่ใจ ว่าพิธีกรรมที่ผมไปทำนั้น มันเรียกว่าอะไรครับทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ครับใครเคยมีประสบการณ์ แบบผมบ้างครับผมเชื่อว่าต้องมีเพราะปัจจุบันผมยังได้ยินเรื่องเล่าจากการไปนั่งแบบนี้อยู่นะครับมันไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นเลยครับกับการไปนั่งแบบนั้นแต่กลับกันครับมันทำให้เรารู้ว่า สิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติมันอาจจะมีอยู่จริงๆก็ได้ครับทุกคนจนถึงทุกวันนี้ผมยังคิดกับตัวเองเสมอเลยว่าผมไปเพื่อและนี่คือเรื่องราวของผมทั้งหมดครับหรือถ้าใครเคยมีเหตุการณ์หลอนๆที่อยากจะมาเล่าให้ผมฟังส่งมาทาง inbox Facebook เบิร์ดพาหลอนได้เลยนะครับหรือว่าส่งมาทางข้อมูลข้างล่างเลยครับ ผมจะทิ้งข้อมูลไว้ตรงหน้าโปรไฟล์แล้วกันนะครับขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยครับที่เข้ามารับชมนะฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม และส่งเรื่องราวของทุกคนมาได้เลยนะครับผมรออยู่นะครับผมสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วพบเจอกันใหม่เรื่องเล่าหน้านะครับและจะเป็นของใครนั้นรอรับชมนะครับ